พอเจ้าหน้าที่เขามาปุ๊บเขาก็เช็คเลยเช็คแล้วปรากฏว่าเหมือนกับว่าคุณติดปัญหาเรื่องบัตรเครดิตทั้งที่ยังไม่ได้เสียเครดิตตรงเนี้ยแต่คือทางธนาคารเขาไม่ยอม เคยไปออกมาประมาณ2-3เต็นท์ค่ะก็คือติดปัญหาเดียวกันเลยก็คือว่า นัดจะไปเซ็นสัญญาแล้วพอดีเช้าวันนั้นอ่ะเพื่อนอ่ะไป ทำบัตรเกี่ยวกับบัตรเครดิตอะค่ะไปแค่เปิดบัตรเครดิตไว้ก็ยังไม่ได้ว่ากู้ผ่านหรือไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย พอเจ้าหน้าที่เขามาปุ๊บเขาก็เช็คเลยเช็คแล้วปรากฏว่าเหมือนกับว่าคุณติดปัญหาเรื่องบัตรเครดิตทั้งที่ยังไม่ได้เสียเครดิตตรงเนี้ยแต่คือทางธนาคารเขาไม่ยอมก็คือไปเต็นท์ไหนเต็นท์ไหนเขาก็จะพูดแบบเดียวกันหมด ก็เลยไม่ได้รถก็เลยตัดสินใจลองมาหาพี่ Ae Autocar ค่ะโทรมาปรึกษาพี่เอ๋ก่อนว่าเป็นลักษณะปัญหาแบบนี้แบบนี้เคสแบบนี้ช่วยได้ไหมพี่เอ๋เขาก็เลยบอกว่าโอเคผมช่วยได้ก็เลยลองมาพาเพื่อนมาแล้วก็ได้จริงๆ4-5 วันได้เลย ได้รถเลย โอเค อนุมัติเร็วทันใจค่ะ6 บาทฟรีดาวน์ค่ะ บริการดีค่ะเซลล์เป็นกันเองค่ะก็แนะนำในเรื่องของรถว่าเราต้องการรถแบบไหนแบบไหนก็คือเซลล์แนะนำดีมากค่ะก็แนะนำให้มาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ Ae Autocar พนัสนิคมค่ะ
สรุปแล้ว 6 บาทจบจริงไหมครับ
จบจริงค่ะ